ออแซ่พูดยุงพดเหียมก้อยมึงรดแบบนี้น่ะทำตาตำไข่พยาใกล้กูกินแน่มาๆมาตำไข่เนบดิยากนะพุดเราไปนี่เขาไข่ลงไปเลยนี่มึงได้กินน่ะมึงเลียยซอกกูพี่แหละหตำไข่เนี่ยกูนี่ไปสูตรต้นลำดับดีน่ะแล้ว่างที่รอไข่สุกน่ะเขาก็ใส่ผักเพลลงไปมาตำเครื่องปรุงท่าต่อไปนี่ เขาก็ใส่แป้งนัวบาดนี้ไนะใส่แป้งนัวลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ตํบาบแดนี้นะหลังจากนั้นนะ่ะเขาก็ใส่ปลาแดกลงไปนอยนึงออหลังจากนั้นนะ่ะเอามะเขืองลงไปแบบนี้นะอา้ามึงบุผ้ามันเลยวะผ้า,ายัางต้นลน,นดับนะ่ะพวกผ้าน่ะต้นลำเลืองเออบางเล่นมาใส่แบบนี้นะใส่ตอจากนั้นก็ใส่มะนาวลงไปบบดนี้นะคเลีคเลีมันเข้ากันบบบ สุดแล้วก็ปุ้งบานี่อ๋อขบุตรตักใส่ตักใส่ตักใส่แล้วบอกอย่าเฝ้ากินแม่อเออเออกสิแล้วบันนี้นะ่ะป๊าบจะแซ่บแทบบันนี้เ,ออเดี๋ยวกูซี่มึงกันเด้อนี่ ืแซบ่บจับใจไหมยังเงี้ยงแม่โอ้ยอืมโอ้คอแซ่บเลยเหรแซ่บปังน่วะ สูตรต้นลำดับนะอืมแซ่บโพดยูโพดเทีมก้อยมึงรสแบบนี้นะอืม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 ,อม